สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เกิดเรื่องใหญ่ FC ครับ เมื่อคืนตบกันกลางกกอกเกิดเรื่องแล้ว <laughs> ไม่รู้ตบกันหรือเปล่า FC นะ หยอกหยอกหยอกนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่องนะครับข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วนนะครับ ทุกท่านนะครับ เมื่อคืนนี้ FC ครับ เกิดอะไรขึ้นครับ หน้าบ้านย่าอาชินะครับ ก็เห็นคลิปของแม่พีอยู่เมื่อคืนนี้ ไม่รู้ว่ามีการตบกันหรือว่ามีอะไรกัน FC ครับเมื่อคืนนี้เนาะ ก็นึกว่าอีดำถูกตบอีดำน่าจะถูกตบมั้งเมื่อคืนเนี้ยดูลักษณะแล้วที่กกอก ก็ภาวนานะ คืออย่างนี้มันมีคนเสียงดังโวยวายสิครับไม่รู้ว่าเป็นใครนะเราก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นใคร เราก็เข้าใจนึกว่าเป็นอีดำนะครับ เข้าใจนึกว่าเป็นอีดำ นะครับผมก็ได้ไปหาข้อมูลมาแล้ว คืออย่างนี้มันเป็นเรื่องของชาวบ้านนั่นแหละที่ชาวบ้านเขาเสียงดังโวยวายอาจจะมีการอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เราก็ไม่ขอพูดตรงๆเนาะ อ้อมๆเดี๋ยวมันจะเป็นการไปเจอนั่นเขานะครับเรื่องมันมีปัญหาเรื่องชาวบ้านก็เป็นเรื่องประจำครับ เป็นเรื่องประจำถ้ามีเสียงดังโวยวายกันแต่ที่นว่าย่าอาชิแล้วก็ เมื่อคืนนี้ก็ <coughs> นะครับ เมื่อคืนนี้ก็มีปัญหาการเสียงดัง ผู้ใหญ่บ้านต้องออกมาดูเลย นะครับ ผู้ใหญ่บ้านต้องออกมาดูผมแรกผมก็นึกว่าเป็นอีดำเนาะ อีดำถูกตบหรือเปล่าวะ หรือว่ายังไงวะ นะอะไรยังไงอีดำถูกตบหรือเปล่า เราคิดอย่างนี้นะ หรือว่ามันเสียงดังไม่พอใจที่ศาลไคฟงตัดสินคดีมัน อะไรอย่างเงี้ย มันไม่พอใจหรือเปล่า นะครับ หรือว่ายังไงเราก็ยังนั่นอยู่ทุกท่านจริงป่ะ เราก็ยังแบบว่า คิดอยู่ว่า เมื่อคืนเหตุการณ์เมื่อคืนถ้าเป็นอีดำขึ้นมาจะเป็นยังไงอะ อีดำบ้าดีเดือดนะครับ ต้องระวังนะครับ คนอย่างอีดำนี่มันขาดสติมันทำได้หมดนะ ขนาดหมาข้างทางมันชนตายได้เลย มันคิดอะไรอะ หมาไม่ออฟเข้าเปล่ามันชนกระเด็นเลยใช่ไหมมันชนไม่ว่ามันยังไม่ด่าเจ้าของหมาอีกอีเวน <laughs> นะสิ เพราะฉะนั้นเมื่อคืนนี้ผมก็นั่งรอดูอยู่ว่าอีดำหรือเปล่าผมได้เข้าดูคลิปในคลิปของแม่พีมาก็ได้รู้ความจริงก็คือนะครับ มันมีการ มีเสียงนะครับนะ มีการทะเลาะกันนะครับพี่ครับ มีการทะเลาะกันนะครับ มีอาการเมาหรือเปล่าอะไรเปล่าทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยเสียงดังโวยวายกันนะครับ เป็นประจำนะครับ หรือไม่พอใจอะไรกันก็เป็นประจำนะครับตรงนั้น นะครับ แต่เมื่อคืนนี้ผมเข้าไปดูก็นึกว่าเป็นอีดำหรือเปล่าอีดำถูกตบหรือเปล่าอีดำถูกชาวบ้านรุมประชาทัณฑ์หรือเปล่า นะครับ แต่ที่แว่วๆมาว่าชาวบ้านเนี่ย ชาวบ้านเขาไม่โอเคเลยชาวบ้านพูดกันนะครับ ว่า มันโดนน้อยไป มันโดนน้อยไป คุณนาทีมันโดนน้อยไปอย่างงู้นอย่างนี้งั้นนะครับนายสี่ คุณนาทีมันโดนน้อยไป นะ มันน่าจะโดนโทษมากกว่านี้ ซึ่งอันเนี้ยผมได้ยินมาจากปากชาวบ้านเลยว่ามันน่าจะโดนเยอะ แสดงว่าอะไรสิครับ แสดงว่าชาวบ้านไม่ได้ชอบมันเลยเนี่ย ใช่ปะ ชาวบ้านไม่ได้ชอบมันเลยนะ เมื่อคืนนี้ว่าจะโดนชาวบ้านตบซะแล้ว ผมก็ดีใจผมว่าเอ้ย ชาวบ้านตบอีดำหรือเปล่าวะ <laughs> หรือว่าอะไรวะแล้วก็ นะครับ คิดว่ามันคงจะโดนตบอ่ะเมื่อคืนนี้แต่ที่ไหนได้ไม่ใช่ครับไม่ใช่นะครับไม่ใช่ ก็เป็นเหตุการณ์ที่ชาวบ้านเขามีปัญหากันนะครับ ชาวบ้านมีปัญหานะครับนะชาวบ้านมีปัญหากัน อะไรกันทุกคนก็ไม่ใช่ครับนะไม่ใช่ นะครับแต่ทีนี้เหตุการณ์ที่เมื่อวานนี้มีเสียงเล่าลือกันว่า อีดำน่าจะโดนเยอะกว่านี้นะครับอีดำน่าจะโดนเยอะกว่านี้นะครับนะที่จากมีการเสียงเล่าล่ำลือนะ ชาวบ้านก็ไม่พอใจหรอกที่มันโดนโทษน้อยนะครับแต่ว่าก็อย่างว่าสิครับนะ ก็อย่างว่าครับเราก็น้อมรับการตัดสินนะครับแต่นี่ก็เป็นเสียงการเล่าลือว่ามันน่าจะโดนโทษเยอะกว่านี้ แต่ก็อยากจะฝากถึงชาวบ้านนะครับว่ามีการอุทธรณ์นะชาวบ้านใจเย็น <coughs> นะ มันมีการอุทธรณ์นะ แล้วก็ มันมีแปลงสองนะ อดใจร้อยหนึ่งชาวบ้านก็คงเกลียดมันมากเลยนะ ใช่ปะ ชาวบ้านเนี่ยเขาคงเกลียดมันมากเลยนะ ครับคงจะไม่โอเคกับมันมากเลยอ่ะผมดูลักษณะแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้น FC วันนี้นะครับทุกท่าน มันทำให้ผมรู้เลยว่าชาวบ้านเนี่ย <coughs> ไม่มีใครเอามันเลย เพราะมันทำวีรกรรมอะไรไว้เยอะแยะหมดนะครับนะ ไปกล่าวหาเขา นะและกรรมเยอะแยะที่มันทำกับพี่สาวมันนะ ที่ทำพี่สาวพี่เขยมันนะเห็นไหมล่ะ ทำวีรกรรมไม่เยอะแยะนะครับ นะ แล้วทำกับผัวมันอีกเห็นปะ ผัวเก่ามันนะ แล้วก็พาคนอื่นคนนู้นคนนี้มาร้องเรียนชาวบ้าน พาคนอื่นมาร้องเรียนชาวบ้านพาไอ้โหลนไปร้องเรียนชาวบ้านทุกท่านคิดว่า <coughs> ทุกท่านคิดว่า ชาวบ้านเขาจะชอบมันเหรอ จริงป่ะ อย่างไอ้ขาหมูกับกุมารแค่กุมารโคมันพาคนไปร้องเรียนก็ ร้องเรียนเป็นรายบุคคลไม่ได้ร้องเรียนมั่วใช่ป่ะ แต่นี่มึงไม่ยอมตุยคนเดียว นะ มึงไม่ยอมตุยคนเดียว ใช่ป่ะ มึงดึงชาวบ้านไปด้วย มึงดูอย่างพ่อพระเอกสิ พ่อพระเอกไม่เคย พ่อพระเอกโดนปุ๊บ จบที่กูเบาที่สุด ไม่เคยที่จะไป ร้องเรียนชาวบ้านรู้ไหมว่ามีการซื้อขายมีไหมมี นะครับ แต่ก็จบที่เราไว้สุดไม่เคยไปพานไม่เคยไปเรียกร้องอะไร ไม่เคยไปอะไรเลยนะครับสี่ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ วันนี้มันทำให้ผมรู้ว่า อีดำเนี่ย ชาวบ้านไม่ปลื้มเลยนะครับ นะ ถึงณตอนนี้มึงจะชนะคดีอะไรก็แล้วแต่ในทางเรื่องเนี้ย เขาก็ไม่ปลื้มมึงอ่ะเพราะว่ามึงทำเขารู้นิสัยสันดานหมดคนในพื้นที่อ่ะ FC อาจจะไม่รู้หรอกครับ นะครับ FC อาจจะไม่รู้หรอก มีแต่คนในพื้นที่หรือคนที่เคยอยู่คนที่เคยสัมผัสมันอ่ะ เขารู้ นะครับไม่ใช่เขาไม่รู้เขารู้ นะครับ เพราะฉะนั้นฝากให้คิดพิจารณา นะครับ ฝากให้คิดพิจารณา นะครับเพราะฉะนั้นพี่ครับเมื่อคืนนี้ก็นะอย่างว่านะครับผมก็จะภาวนาให้ไปอีดำนะอีดำถูกตบทีจะว่า นะครับ <coughs> นะครับ แต่ไม่ใช่อีดำนะพี่ นะครับ เพราะฉะนั้นพี่ทุกคนนะครับวันนี้นะ ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับมีอะไรก็จะอัปเดตนะครับ มีอะไรก็จะอัปเดตให้พี่ทุกคนได้รับชมกันนะครับนะ ได้คุยกันนะครับก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดนะกดกระดิ่ง ดูกระดิ่งด้วยนะครับถ้ากระดิ่งเป็นสีขาวคือกระดิ่งไม่ปกติ ถ้าปกติกระดิ่งต้องเป็นสีดำให้กดไปที่กระดิ่งและกดคำว่าทั้งหมดนะครับเวลาลงคลิปอะไรมันก็แจ้งเตือนก็ฝากไว้แม่ด้วย ฝากแม่เข้ามาย้อนดูคลิปแล้วก็เข้ามาดูคลิปดูโฆษณาให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน วันนี้ครับผมเชื่อเรื่องเวรกรรมสักวันหนึ่งนะครับอีดำมันต้องเจอจุดจบ จุดจบก็คือนยครับนยนะนักโทษหญิง และอีกไม่ช้าครับ FC ครับนะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ